สวัสดีค่ะป้าเซ็งเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวป้าจะมาเล่น Diao Chan นะคะ คือจะมาลองเล่น Diao Chan ให้ดูเพราะว่ามันมีมันมี patch หนึ่งอะที่นางโดน nerf slow โดน nerf โล่ไปใช่ไหมก็เลยจะมาลองเล่นให้ดูว่าเออใน patch ปัจจุบันเนี้ยนางแบบเป็นยังไงบ้างยังเก่งอยู่ไหมหรือแบบตอนนี้บ้งไปแล้วฉันเล่นกับอีกนิดฉันก็ว่าคู่กลางเราเนี่ยออกแนวเสียเปรียบนิดหน่อยนะเพราะว่าอีกนิดเนี่ยตบ skill เราค่อนข้างเก่งนะคะแล้วเครสก็คือจะทำอะไรอีกนิดยากมากจะ ต่อกรกับอีกนิดยากนะคะส่วน Diao Chan เนี่ยในตาเนี้ย มันอาจจะ skill โดนเอลินดอร์ยากนิดนึงแต่ว่าใน team fight เนี่ยอะไรเงี้ยการที่มีเซริก้าซิกมีนาอย่างเงี้ยเออเราอาจจะพอ skill โดนได้อยู่ นางยังไม่ skill สองนะเครสค่ะโปะแล้วค่ะ ถอยค่ะ วิฉันต้องรีบวิ่งไปช่วยแล้วทั้งนั้นนะ โปะมากกระเทยไทยถอยมาค่ะ จริงๆฉันควรที่จะต้องไปดูดเวลกับป่านะแต่เผอิญว่า เผอิญว่าอะไรเผอิญว่าต้องไปเติมบนไง เดี๋ยวบนมันอันนี้กัน ตอนนี้เราก็ set in position ก่อนเรามาหาที่ยืนกันก่อนนะคะ เออปาดไม่โดน ตอนนี้น่าจะมีการไฟนะเธอฉันว่า ตอนตีไล่ไปแล้วนะคะ ตอนตีโซนไปแล้วจริงๆอ่ะต้องรีบตีนะไม่ใช่ไปยืนดักกันอยู่ เออ ฉันอันตีอันนี้ไปแล้วว่าจริงๆต้องรีบตีนะไปยืนดักอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา บกมาเซริก้านิดนึง ลาดไปเลยค่ะ เพราะเราถือว่าเราเสียฟิกนะคะ ก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างนิดนึงแต่เมื่อกี้ไม่ควรเสียมังกรนะฉันพูดเลยนะเออ มันล่างอ่ะเพิ่งเข้านะ ทำไมไม่ไปเคลียร์ล่ะทำไมมายืนหมกอยู่กลางล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ด้วยอุ้ยมันเยอะมากโดนละ ตายเลยอะ แต่นางก็ไม่ได้คิดจะช่วยอะไรเราเลยนะนางกะไปเอามอนก่อนเลยละอีนะเลือกเราค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่น่าได้เลยนั่งมานานหมดอ่ะ อุ๊ยตายกันหมดเลย เห็นไหม แทนที่จะมาช่วยไฟก่อนนะคะไปหิวมอนก่อนอืม ก็นั่นแหละ เราต้อง save ตัวเองด้วยนะคะเป็น mage ขาตายเนี่ยยิ่งเขากดมาสามคนเนี่ย ฉันบอกเลยว่าการเล่นโซโล่เนี่ยมันไม่ได้ท้าทายแค่ทีมตรงข้ามนะคะ เพื่อนร่วมทีมก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราแพ้ได้ คำว่าทำให้แพ้นะคะไม่ได้ทำให้ชนะ อ่ะตอนนี้อาจจะเวทอาจจะไดบนทำไมไม่ไดบนเขตกดติไดเข้าไปยัดค่ะ แล้วอันนี้คือลาดแบบนี้คือเรียกว่าเข้าไปลาด <laughs> อันนี้คือเข้าไปลาดเลยแบบไม่สนลูกใคร ยืนดูฟิลก่อน ไว้ ตัวลื่นตัวลื่น โอเคไม่ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะอย่างนี้ แล้วก็โอเคนางฟิกไปแล้ว อุ๊ย ฉันตายว่ะเธอ ฉันตายอ่ะเพราะว่านางทั้งฟิกทั้งอะไรกันมาหมดเลยแล้ว ไม่มีใครขัดอะไรให้เลยคือลิงก็ยืนดูแบบไม่สนอะไรเลย ตอนนี้ก็เริ่มแย่แล้ว คือฉันคิดว่าเพื่อนร่วมทีมมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเออน่าจะมาช่วยกันบ้างอะไรกันบ้างไง แล้วอย่างคือทิ้งเลนคือป้อมแตกเลย เธอแล้วนางก็มาดูดเวลมอนฉันอีกอ่ะงั้นฉันไปเล่นบนละ ตายนะหยานนะไม่น่ารอดแล้ว เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไร วิเคตตายว่ะ อ่ะเราก็เอาคิวไปสักคิวหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้เราก็จะเคลียร์เลนกลางลำบากอะถ้าเขาเล่นอะเราก็เราก็จะลำบากแล้ว เรารอดูก่อนว่าควรยังไงถ้ามันไม่ดีจริงๆสถานการณ์ไม่ดีเราจะทิ้งเลยค่ะ ฉันก็บอกเลยว่าตอนนี้ฉันแอบเจอเพื่อนร่วมทีมแบบแอบเห็นแก่ตัวอยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้พูดคิดไปเองนะเออ เอาแชร์สองละเข้าไปสิ อ่ะจะหนียังไงเรนดอร์อ่ะ คือเพื่อนร่วมทีมเห็นแก่ตัวยังไง หนึ่งคือฉันโดนเห็นไหมช็อตนั้นก็คือไม่เข้ามาช่วยสองก็คือกะจะเอามันกันอย่างเดียว อย่างนะเห็นไหมทิ้งป้อมทิ้งอะไรจนป้อมแตกค่ะ ทิ้งมอนเล่นตัวเองมาเอามอนเล่นฉันนะเธอจนป้อมตัวเองแตกอะเลนล่างอะมันไม่ได้แตกเพราะอะไรเลยนะ แล้วก็โดนกดดันเยอะ โดนกดดันเยอะเพราะว่าเขาเป็นซิปแล้วมันเล่นกับอีกนิดนะ เราก็ต้องยืนนะเธอเราก็ทำอะไรไม่ได้ปะ อ่ะเราสโลยีน่าไปค่ะอุ้ยนั่งจะเอาฉันนั่งจะเอาฉัน ถ้าฉันโดนชาร์จนางนี้ฉันจะกลับเลยนะ อุ้ยอย่าเล่นละมึง อันตีไปเลยค่ะอันตีโซนให้เพื่อนนะคะ อ่ะแช่นั่งไปแล้วเรากลับบ้านแล้วค่ะ อุ้ยกลับไม่ได้ว่ะเธอต้องยืนรอต้องเพราะว่า wave จะมา ฉันต้องยืนเคลียร์ wave ถ้าเคสกลับบ้านเนี่ยฉันต้องใช้ ulti เคลียร์และเล่นบนจะแย่นะฉันบอกเลยเล่นบนนะแย่แหละอืม
Clipping curve.
อ่ะเราก็เคลียร์ มอนอุ้ย มันไม่ค่อยดีนะเคสเอาดีๆ เออถอยมาดีกว่า ถอยมาค่ะ เราโปกไปก่อนโปกค่าที่โปกได้ แล้วหนูไปรับสิสิบเพชรทำไมล่ะลูก ถอยมาค่ะต้องเคลียร์กลางค่ะริมบนเนี่ยน่าจะต้องทิ้งละต้องพอต้องเล่นกลางละเคลียร์กลางละ เห็นไหมคะการมี Diao Chan ในทีมมันดีตรงที่ว่ามันยังพอ รับมอนรับอะไรได้เนาะ เวฟมาอย่างเงี้ยกดอันตีไปมันยังพอเคลียร์ได้นะ นี่แหละเล่นอีกนิดต้องประมาณนั้นแหละ ไอซีแบบมันจะไม่ไม่ไม่ท่าสองนะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แช่นางจะไม่อยากกดท่าสอง เออเออทุบอีกนิดไป นั่นแหละ อุ้ยเราก็เกือบบานอยู่นะแต่อย่างน้อยก็ได้อีกนิดโอเคก็ดีอยู่ เดี๋ยวเรารีบกลับแล้วรีบรีบมาเลนกลาง อย่างสู้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยอย่างตายนะน่ะ ตายแล้ว ปั๊มล่างแตกอะอย่างแพ้เล่นยีน่านะคะ นางยัง ยังอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังอาจจะของยังไม่เลิศหรืออะไรก็นะคะอาจจะเป็นแล้วแต่ อาจจะพลาดหรือนางฟิกอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรารอไปริมบนนะคะ เดี๋ยวฉันดูก่อนอ๋อโอเคซิปออกอันนั้นมา ซิปออก amulet มานะคะนางจะ sustain ยืน fight กับเพื่อนยาวๆอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะเราแช่นางเนาะโอเคสิบก็ ไม่ตายอ่ะ ขัดเลือดนิดนึง เซริก้ายิงฟรีเกินนะเธอ เราแช่นางไม่ทันนะนางฟิกนะ เจคนนั้นนะเจอีกนิดนะ โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ลึกไปแล้ว ว้ายอีน่ามา อุ้ยฉันตายอ่ะ โอ้แล้วนั่งมีซิปคอย save ไม่งั้นฉันจะได้ยีน่าคืนแล้วนะ ซิปมันดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันออกฟัดการละกัน โอเค อุ๊ย จะดีเหรอเฟนิก นางมีสองอะดิประเด็นอะ นั่นไงป้อมก็แตกด้วยคนก็ไม่ได้นะคะ โอ้ป้อมแตกสองป้อมเลยแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้วเราจะเริ่มประคองเกมไม่อยู่แล้วนะคะเพราะเราตุยเราไม่ได้อยู่กันป้อม แต่เพื่อนร่วมทีมก็คือเหมือนจะยังพึ่งอะไรไม่ค่อยได้นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพึ่งได้เมื่อไหร่ เราให้ late game ขนาดไหนหรออะไรประมาณเนี้ย เวลาฉันโดนมันก็ไม่ได้มีใครช่วยนะ เออ ลิงตอนนี้มันก็ลิงมันก็เป็นตัว late game อะ ถ้าโดนเวทนะฉันแนะนำให้ทิ้งเลยคนก็น้อยกว่าอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยค่ะ อุ้ยแล้วจะไฟกันทำไมเอ่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะไฟกันทำไมอ่ะ ฉันต้องมาเสีย ulti อันนี้อีกแทนที่ฉันจะเอา ulti ไว้กันมอน ฉันไม่มี ulti กันมอนแล้วอย่างเงี้ย น่าจะเสียป้อมกลางอ่ะ ทีมเขาเป็นเซริกาด้วยประเด็นอะเฟนิกเคลียร์ไม่เฟนิกก็เคลียร์ไม่ไหวค่ะ โอ้ยเล่มเล่มบนอีดอก เธอไม่มีใครช่วยฉันกันป้อมเลย โอเคโอเค และเคสมันก็กันเราไม่ได้เข้าใจปะ โอ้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  งั้นก็ต้องเล่นเกมลับอะเล่นลับไปก่อนทีมนั้นออกเกาะกันช่ำมาด้วยเล่นกันเวทใหญ่มาแล้วค่ะ ตอนนี้ตัวกายภาพต้องเริ่มทำอะไรได้บ้างแล้วนะคะทีมนั้นแบบ เงินนำเราหกพันแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันแช่ยากค่ะมันเป็นมันเป็นสิบค่ะ ซิปมันท่าสองมันกันสถานะนะคะเผื่อใครไม่รู้ มันยากค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนนางโดนแช่นางก็สามารถกดท่าสองอมเพื่อนนางได้นะคะ มันไม่มันมันมันแพ้ทางนะเอาจริงๆอะเตี่ยวซีมันแพ้ทางซิปนะคะ ขนาดเรา ulti ใส่มอนอะนางยังอมมอนออกมาจากวง ulti เราได้เลยมันยากค่ะฉันบอกเลย เพราะว่าฉันน่ะเลือกก่อนไงนางให้ฉันพลิกก่อน โอเคซิปอยู่บนนะคะ ใช่ใช่รอรอมอนดันมารออะไรมาเราก็ฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อน แช่นั่งไปเล่นๆนะคะ ulti ฉันก็รีไวอยู่มันก็โอเคอยู่มันก็พอเคลียร์มอนได้พอจะเคลียร์อะไรได้บ้าง เราแค่อยากให้บาแลกอะแตกถ้าบาแลกแตกอะเราจะเล่นยากนะคะ ทีมนางก็อีกหนึ่งนาทีได้ของ เราก็ฟาร์มไปก่อน ฉันนะบอกเลยว่า key key หลักของเราคือลิงลิงอะ late game มันต้องทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าตัว late game อะ มันเล่นป่าด้วยไงประเด็นอะแล้วมันเป็นป่าถ้ามันทำอะไรไม่ได้เลยอะเราจะลำบาก โอเคถอยมาค่ะ เธอเธอเป็นโป๊ะเกินอะประเด็น วิเลมบนเลมบนอีดอก เลมบนแตกอันเนี้ย ฉันต้องแช่เลย ulti เลยเดี๋ยวป้อมแตกเราก็รอดูไปก่อนแต่ทีมนั้นน่ะน่าจะเล็งฉันเป็นพิเศษจริงๆแล้วเคสอะต้องมาคอยปกป้องฉันนะ เฟนิกตายค่ะ เฟนิกตายค่ะ แปลว่าอะไรคะ เราจะเสียคองค่ะ แล้วเฟนิกซ์ไปตายก็คือ โอ้ยฉันไปไม่ทันแล้วว่ะเธอ เพราะฉันไปเคลียร์บนมาไม่งั้น บาเลตแตกอ่ะ วิสวยมากคิดขัดขัดจังหวะได้สวยมาก เราต้องรีบตีนะคะรีบตี ได้แล้วก็รีบหนีค่ะถอยค่ะ นางเห็นนะคะว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่ฉันก็ต้องวาร์ป ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ทันเนาะถือว่าเป็นข้อดีนะคะที่ได้ของ แน่ที่มันก็ต้องเป็นข้อดีสิคะได้ของเออมันจะไม่ดีได้ยังไง อ่ะฉันรับเลยค่ะฉันมีโล่อยู่ เรารับเวฟได้ชิวๆนะคะเพราะว่าฉันเป็น Diao Chan อ่ะมันไม่ได้ยากอะไรหรอก เราได้ Evil Secret ก่อน แต่เคลียร์ wave คองง่ายนะคะเพราะเรามีช็อต มีอะไรเอิงเอย อ่ะฉันเปลี่ยนใจแล้ว Star of Noon แล้วกันเพราะว่า เพราะว่ามันได้ cooldown ฉันจะได้ cooldown สี่สิบอะไรอย่างนี้เป็น feel ไป อ่ะ เราควรเล่นกลางไหมวะ อันนี้เราเดินมาลึกเราก็เสี่ยงที่ซีบ้ามันจะอมแล้วมันจะกิ้งมานะเราก็เสี่ยงอีก จะ get ไหม เคลิงถอยแล้ว เออเราเราเล่นตรงนี้ก็ได้นะ เราเราเล่นตรงนี้ก็โอเคนะ ใช่ไม่โดนอ่ะ แต่อีลินดอร์อ่ะโดน เคเลือดอยู่อีลินดอร์โดน เซริก้าถอยไปแล้วถอยไปตั้งหลักแล้ว ทีมนางเสียแล้วนะตอนนี้ทีมนางเริ่มเสีย position แล้ว เลนบนก็ เลนบนก็น่ากลัวนะ โอเค ฉันกันบนละกัน ฉันจะกันได้ไหมเธอฉันไม่มี ulti อ่ะ อุ้ยยีน่าวาประมือ ฟิกไปนั่นแหละไม่ต้องกลับ จบนะคะอย่างนี้ก็จะจบได้เพราะยีน่าไม่ได้กลับ เลิศ mission complete ค่ะ โอ้ย เกมรับมาตั้งนานนะคะฉันนึกว่าจะแพ้แล้วตอนนี้เอาจริงๆปะ ดีนะตอนช็อตคองอะเคดอะเข้าไปค้ำสวยมากซื้อเวลาจนฉันเดินไปถึงพอฉันเดินไปถึงอะฉันก็แบบแบนติโซนให้ลิงได้ลิงก็ได้ตี อันนี้คือการร่วมมือกันแบบทีมมีคนเดียวที่พลาดก็คือ เฟนิก เฟนิกไปโดนยีน่าค่ะแต่ก็โอเคตอนนี้ก็ชนะก็ไม่เป็นไร นะคะ ก็เห็นแล้วนะคะว่า Diao Chan โดน nerf มาโดนอะไรมาความโซนความอะไรมันยังยั่วเพศอยู่นะคะ นี่ ดูเลย เห็นไหมมันยังบดอยู่นะตอนนี้ damage ไม่ได้เยอะมากเพราะเธอดูของก็เป็นแนวกันๆเนาะเดี๋ยวฉันก็จะโดนลิงเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมทั้งทีมก็ตุยเยอะพอๆกัน ก็วันนี้นะคะ ป้าไปก่อนนะคะ แต่อยากให้เล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยมินได้ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะคะ ถ้าชอบไปแล้วจ้า บ๊ายบาย